ครับสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปทุกคนทุกคนนะครับผม พบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด channel คือเก่าก็เดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับพี่น้องครับผมตอนนี้ก็อยู่บ้านป้าถอนเหมือนเดิมนะครับ มารอบไหนนะครับ ก็มีแต่มาแบบฟ้าวๆนะครับ โอ้โหนะครับ มีแต่มาป้าถอนเนี่ยเนี่ยนะครับป้าถอนได้อะไรกินครับวันนี้
หนึ่งเฮ็ดหนึ่งปลา
นึ่งปลานึ่งเห็ดนะครับ โอ้โห ของพื้นบ้านนะครับ
สมเห็ดแกงเห็ดละโงกสิ น้ำลายเหือยเลย
โอ้โห โอ้โห นะครับ โอ้โหมี
หัวเบิดมือมันนี่นะบูมเอ้ย
แกงเห็ดละโงกนะครับ ผมนะครับ ก็วันนี้นะครับ พอดีมี เอฟ ซี นะครับ คือ คือเป็นห่วงป้าถอนเนาะในวันนี้นะครับแล้วทีนี้นะครับ ก็เลยบุ๋มนั้นก็เลยอยากถามความรู้สึกว่าป้าถอนรู้สึกยังไงนะครับ วันนี้ที่ อันนั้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 นเขาให้ประกันตัวไหมป้า อยู่ได้สบาย
อยู่ได้ค่ะอยู่บ่ได้ก็ต้องอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นบ้านเกิดของเฮาจักสิหนีไปไส
อืม
ค่ะ
มันเป็นบ้านเกิดของเรานะครับผม
ค่ะ มันไปอยู่หม้องอื่นบ่ได้ละค่ะ ถึงจังไดก็เฮาก็อยู่บ้านเกิดของเฮาค่ะ
อืม นั่นแหละเนาะ มันกับคงจะไม่มีอะไรที่มันเลวร้ายหรอกครับ พี่น้องครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี เป็นห่วงนะครับ แต่ว่าขอให้ทุกคนไม่ไม่ต้องวิตกกังวลนะป้าถอนเนาะ
ค่ะ
คือ เอฟ ซี บางคนคือแบบวิตกกังวลนะครับเป็นห่วงป้าถอน
ก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อกับแม่แม่ เอฟ ซี ก็โทรมาว่าป้าถอนอยู่ได้ไหมอยู่ได้ค่ะ เพราะว่าพ่อแม่เฮาก็มีเนาะค่ะเนาะพี่น้องเฮาก็มีบ่แม่นเฮาอยู่โตคนเดียวค่ะ
อืม
อืมกะมีแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นห่วงใยตลอดนะคะ ค่ะ พี่น้องเฮาก็มีค่ะ
นะครับ
อยู่ได้ค่ะแม่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อ
ครับป้าถอนนั่นก็นี่เนาะก็คือฟังจากครับ เราก็ต้องอยู่ต่อไปเรื่องบางสิ่งบางอย่างมันอาจไม่ได้ไม่ไม่ได้เลวร้ายนะครับ ก็คือ
ค่ะ
วันนี้นะครับ ก็คือลุงพลได้รับการประกันตัวนะครับ ก็ใช่ว่าป้าถอนจะไม่ปลอดภัย คือป้าถอนนะคือก็ก็ก็อยู่แบบนี้กันแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว มันคงจะไม่มีอะไรนะน่าเป็นห่วงหรอกนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือลุงพลก็มีการสาบานตนกับศาลแล้วว่าจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับพยานทุกสิ่งทุกอย่างไม่ไม่ใช่เฉพาะป้าถอนนะหลายคนนะป้าเนาะคือในส่วนนี้ก็มีพ่อแบมด้วยนะครับ
ค่ะ
ผมขอบพระคุณ เอฟ ซี หลายๆด้วยคือ วันนี้ เอฟ ซี ไลน์มาแม่ป้าตั้งแต่ศาลจนมาถึงบ้านกกอกไปหาป้าถอนหน่อยบูมบูมไปดูแลป้าถอนนะครับ คือต้องขอบคุณจริงๆนะนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็คือลุงพลมีการสาบานกับศาลแล้วนะครับ ให้คำปฏิญาณแล้วว่าจะไม่เข้ามายุ่งยุ่งในส่วนนี้นะครับ ก็ให้ลุงพลพิสูจน์ต่อไปว่าตัวเองบริสุทธิ์นะครับ ยังไงก็ถือว่า
เออ
ลุงพลก็เป็นคนบ้านเดียวกันกับป้าถอนเนาะนะครับ เป็นชาวบ้านเดียวกัน
เคยเป็นเคยเคย
เออเป็นเป็นเออเป็นเป็นเขยนะครับ
เป็นเคยค่ะเคยบ้าน
นะครับ เป็นเขยนะครับ ก็ต้องสู้คดีต่อไปนะครับสำหรับ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับ ที่เข้ามาเป็นห่วงก็ขอบคุณจริงๆนะครับป้าถอนแกก็ต้องอยู่ที่นี่ต่อไปนะครับ อืมนะครับ แต่บุมเชื่อว่าก็คงจะมีทางเจ้าหน้าที่ เขาก็จะต้องลงมาดูแลตลอดนั่นแหละนะครับ ผมแล้วก็ ทั้งแม่น้องชมพู่นะครับเราก็ให้กำลังใจนะครับบูมน้อยก็จะมาบ่อยๆนะครับถามว่าบูมน้อยก็มีความระแวงไหมก็ระแวงนะป้าถอนเพราะว่าคือเราแบบ
เออ เฮาซองมาเห็นใจไผ่ใจเนาะใจคนเฮามันซองมาเห็นในรู้นาบ่รู้ใจนะคะ
อืม
ข่าวเฮาดีข่าวข่าวบ่ดีเฮาก็เป็นนะคะเออ
หูหนาบ่หูใจกันว่าป้า
ค่ะอืมนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญกับป้าถอนตอนนี้ก็คือลุงม็อกนะครับคนในครอบครัวนะป้าเนาะที่นะครับลุงม็อกก็ถือว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวที่สามารถที่จะปกป้องดูแลนะครับหากว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันไม่แน่นอนหรอกเนาะพี่น้องแต่เราก็อยากจะให้ป้าถอนได้สบายใจนะครับต้องขอบพระคุณทุกกำลังใจจริงๆพี่น้องกำลังใจป้าถอนนี่โอ้โหแบบเยอะมากๆนะครับกับแม่สาแล้วก็กับพ่อแบมแต่ว่าพ่อแบมแกไม่ได้ทำช่อง YouTube ไง ไม่รู้ว่าจะให้กำลังใจแกยังไง
เออไปฮอดเฮือนเลยเฮาก็ได้
เออนะครับไม่เห็นพ่อแบมนะป้า
เอ้ามันมากับรถช่างหวาเด้
แม่นบ่
เออมากับรถช่างหวาเขาไปรถช่างหวาเมื่อเช้านี้
อืมนะครับ
ข่อยก็ว่าสิให้ข่อยไปอยู่บ่แต่หมอกบอกอยู่เฮือนอยู่เบิ่งกับข้าวกับน้ำให้น้องหนนะก็เลยบ่ได้ไปที่แรกก็ว่าสิไป
อ๋อ อ๋อนี่คือสาเหตุที่ป้าถอนไม่ได้ไปศาลมุกดาหารใช่ไหมอ๋อนะครับก็นะครับให้กำลังเราก็ให้กำลังใจป้าถอนแบบนี้แหละเดี๋ยวบูมน้อยก็จะมาบ่อยๆนะครับนะครับมาบ่อยๆแต่บูมคิดว่าคดีนี้ก็คงศาลคงจะไม่ปล่อยนะครับให้ให้นานหรอกนะครับมันเป็นคดีที่แบบว่าร้อนแรงร้อนระอุนะครับในสังคมนะครับ
จ้าไปกินข้าวใช่ละ
อืมเอาป้าเขาจะออกข่าวอันอีกไหมนี่ป้า
ออกแม่นู่นข้าวสองทุ่มจบหลังสองทุ่มไปข้าวกินข้าวเดี๋ยวได้พัก
อ๋อ เขาจ่อหัวเฉยๆนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ติดตามข่าวอมรินทร์นะครับ
ไปข้าวเจ้านะวันนี้นะน้องมวย
นะ
ไปยกกระเพรา
เอาป้าเดี๋ยวถามนะข่าวก่อนบ่กันถามก่อนบัว
เอาแยกไว้ให้ข่าวแล้ว
บัวป้า
เดี๋ยวพี่สอนแล้วสิเมือแล้วสิเมือก่อน
บูม โอ้นะครับโอ้ป้าถอนนี่
ไปยังอีกสูตรหนึ่งอีก
เฮ็ดกับเขาไว้ถ่านะครับโอเคพี่น้องครับผมมากินข้าวน้ำกันนะครับพี่น้องครับผมวันนี้ก็ฝากท้องไว้กับป้าถอนเหมือนเดิมนี่เห็นบ่คือถ้าใครมาเนี่ยก็ต้องฝากท้องไว้ฝากท้องไว้กับป้าถอนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักข่าวแล้วก็บูมน้อยนะครับ
เออปะ
เออว่าจะซื้อเนี่ยมาย่างกินนะพี่น้องเอ้ยนี่แหละมาจังสี่แหละฝ้าวมาเนี่ยออกจากศาลมุกดาหารห้าโมงเย็นคือติดตามคดีนี้คือแบบติดตามเรื่องการประกันตัวนี่จนค่ำนะครับพี่น้องครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนะครับขอหัวใจทุกดวงนะครับให้กับป้าถอนนะครับใต้คลิปนี้ด้วยนะครับไม่อยู่อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ให้ได้นะครับนี่คือฟังแล้วน้ำตาจะไหลนะครับพี่น้องครับผมนะครับป้าถอนก็ต้องอยู่ให้ได้มันคือบ้านเกิดนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เอฟ ซี ก็ต้องสัญญากับบูมน้อยนะครับสัญญากับป้าถอนสัญญากับทุกคนนะว่าจะไม่ทิ้งพวกเราไปไหนนะครับก็ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ด้วยนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องสวัสดีครับ